ชาวเน็ตสะดุดตาหน้าผากน้อยๆของน้องเอลิเซียทายาทหมื่นล้านหลังคลอดก่อนซูมดู เฮ้ยใช่จริงๆด้วยไม่คิดว่าจะมี สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแพทริเซียกู๊ดคลอดทายาทคนแรกแล้วโดยมีสามีโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์เป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องเอลิเซียคล้องจองกับคุณแม่สุดๆ หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวอมชมพูเลยทีเดียว โดยคุณแม่ป้ายแดงนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่า Welcome to the world Alicia our sweet baby girl born on the 16 th of June at 38 week บวก2 day we are so grateful to hold you heavenly in our arm น้องเอลิเซียมาแล้วค่ะทุกคนนนปะป๊าตั้งชื่อให้คล้องจองกับมามีเลย หนูเกิดวันที่ 16 มิถุนายน 66 ทำน้ำหนักได้ 3,160 กรัม แล้วตอนนี้หนูกินเก่งนอนเก่งสุดๆเลยค่ะ และต้องบอกว่าล่าสุดชาวเน็ตตาดีสะดุดตาหน้าผาก น้องเอลิเซีย ทายาทหมื่นล้าน แพทริเซียโนตหลังคลอด ซึ่งงานนี้น้องเอลิเซียก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า น้องมีขวัญข้างหน้าบนหน้าผาก น้องมีขวัญข้างหน้า สวยมากค่ะ ลูกชายเราก็มีขวัญตรงหน้าผาก ไม่ดื้อค่ะ แถมฉลาดด้วย